สวัสดีค่ะ Topsibian แมลงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่มีประชากรมากที่สุด และดำรงเผ่าพันธุ์มาได้หลายล้านปี นั่นก็เพราะขนาดตัวที่เล็กจิ๋วของพวกมัน แต่ก็มีแมลงบางสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์กว่าปกติ จนชวนอึ้งว่านี่มันเป็นปีศาจแปลงกายมาหรือเปล่า เรามาดูกันดีกว่าว่า เจ้าตัวเป้งที่เคยถูกค้นพบ และบันทึกไว้จะมีอะไรกันบ้าง ด้วงกว่างช้างดำแอคเตียน ทุกคนเคยเห็นด้วงกว่างตัวใหญ่ที่สุดประมาณไหนกัน ปกติแล้วพวกมันจะมีความยาวประมาณ 2.5-5 เซนติเมตร หรือเทียบได้กับหินก้อนเล็กๆ แต่ถ้าเป็นด้วงกว่างช้างดำแอคเตียน ซึ่งถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบป่าฝนอเมซอนของอเมริกาใต้ บอกเลยว่าตัวบักเอฟ เพราะตัวเต็มวัยมีลำตัวกว้างสุด 7 เซนติเมตร และยาวถึง 13.5 เซนติเมตร นี่มันใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือคนเลยนะเนี่ย นอกจากความ big size ลักษณะหน้าตาก็เหมือนกับด้วงกว่างทั่วไป คือมีตัวสีดำ ปีกแข็ง ส่วนหัวจะมีเขาแตกออกเป็นสองแฉก และมีอีกส่วนที่ยาวออกไปเหมือนแตร ส่วนขาจะประกอบด้วยเล็บแหลมๆ ลองคิดดูว่าขนาดตัวปกติมาเกาะเรายังแสบเลย แล้วถ้าเป็นตัวนี้ไม่อยู่บนตัวจะเจ็บขนาดไหน และด้วยขนาดที่ใหญ่มากของด้วงชนิดนี้ จึงทำให้มันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติเหมือนที่สายพันธุ์อื่นต้องพบเจออีกด้วย กันนะ ตัวเบ้อเริ่มขนาดนี้ ใครกล้าสู้ด้วยก็ละเมอแล้ว แมลงหางหนีบเซนต์เฮเลนา ธรรมดาแมลงหางหนีบก็จะตัวน้อยๆ น่ารักจุ๋มจิ๋ม แต่ถ้าเป็นพันธุ์นี้ขอบอกว่ามันไซส์ใหญ่ที่สุดในโลก โดยลักษณะทั่วไปของแมลงหางหนีบคือ มีลำตัวสีดำ ไม่มีปีก หางมีลักษณะคล้ายคีมคมๆ ทั่วโลกมีอยู่ประมาณ 2,000 สายพันธุ์ แต่พวกมันถูกค้นพบที่เกาะเซนต์เฮเลนา ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก ในปี 1798 โดยนักวิจัยได้แมลงจากเดนมาร์ก จึงเป็นที่มาของชื่อสุดเก๋ ฟังแล้วรู้สึกสวยอย่างเซนต์เฮเลนานั่นเอง ปกติตัวโตเต็มวัยของพวกมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.7 ถึง 4 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ถึง 8.4 เซนติเมตร หรือเทียบคร่าวๆประมาณ 10 เท่าของขนาดปกติเลยเชียวนะ น่าเสียดายที่ปัจจุบัน พวกมันได้ถูกรับรองว่าเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งตัวสุดท้ายที่นั่นถูกค้นพบเมื่อปี 1967 นี้ค่ะ นี่ถ้าพวกมันยังอยู่ ป่านนี้คงได้สถิติโลกไปครองแล้วแน่ๆ แมลงสาบยักษ์ไรโน ถ้าพูดถึงแมลงสาบหรือชื่อเล่นแสนน่ารักว่าเจ้าปีเตอร์หลายคนคงกลัวและไม่ชอบเอามากๆ อยากจะบอกว่าที่เจอน่ะ จิบจิบ เพราะเรากำลังจะพูดถึงเจ้าตัวที่มีขนาดใหญ่ 6-9 เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวมากกว่า 35 กรัม อย่างแมลงสาบยักษ์ไรโนกันค่ะ ไซส์บิ๊กขนาดนี้เวลาบินทีคงกรี๊ดแตกกันทั้งหมู่บ้านแน่ๆ แต่สบายใจดีว่าพวกมันจะไม่บินเนื่องจากไม่มีปีก สามารถพบได้ในควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลีย โดยใช้เวลา 5 ปีกว่าจะโตเต็มวัย และมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 10 ปี แม้ด้วยชนิดและขนาดของมันจะน่ากลัว แต่สายพันธุ์นี้ไม่ใช่สายพันธุ์สกปรก หรือเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาแบ่งปันให้พวกเราเลยสักนิด ที่สำคัญยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ เนื่องจากจะช่วยกำจัดใบไม้ที่ร่วงและตายแล้ว ซึ่งนับว่าส่งผลดีต่อระบบนิเวศมากๆ จนหลายคนมองว่ามันน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีตัวหนึ่งเลยล่ะ ยกเว้นเรานะ ยังไงก็น่าขนลุกอยู่ดี อี แมลงวันไมดัส ธรรมดาแมลงวันก็สร้างความขนลุกให้กับพวกเราอยู่แล้ว พอขยายตัวใหญ่สักขนาดนี้ก็หลอดทีน่าจะหักแน่ๆ เพราะนี่คือแมลงวันไมดัส มีความยาวลำตัวอยู่ที่ 0.9 ถึง 6 เซนติเมตร ถือว่าใหญ่มากสำหรับแมลง ลักษณะหน้าตาของมันยาวเป็นทรงกระบอก ในตัวผู้ส่วนท้องจะมีความเรียวแหลมเล็กน้อย ปีกยาวและเรียว ในส่วนปลายเข้าหากับลำตัว มีขนประปราย จึงทำให้ดูคล้ายตัวต่อมากกว่าจะเป็นแมลงวัน สามารถสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนที่พบเห็นได้ แม้ตัวมันเองจะไม่มีอันตรายอะไรเลยก็ตาม ส่วนการให้กำเนิดเบบีนั้น ตัวเมียจะวางไข่ในพื้นดิน จึงมักเจอตัวอ่อนของพวกมันได้ตามเศษไม้ที่ตายแล้ว ในขณะที่ตัวเต็มวัยจะบินกันให้ว่อน และพบได้มากในแถบอเมริกาเหนือ เห็นตัวเท่านี้บอกเลยว่าไม่ได้กินสัตว์ใหญ่แน่ๆ เนื่องจากของโปรดมักจะเป็นแมลง หนอน และน้ำหวาน ส่งผลดีในการกำจัดศัตรูพืชและโรคต่างๆ กับผลผลิตทางการเกษตรได้ ถือว่าเป็นแมลงที่น่ารัก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆ มดยักษ์ไดโนโพเนราไจแกนเทีย เพลงมดตัวน้อยตัวนิดคงจะร้องกันไม่ได้อีกต่อไป ถ้าลองรู้จักกับมดยักษ์ไดโนโพเนราไจแกนเทีย หรือมดอเมริกาใต้ เพราะตัวใหญ่ไซส์บักเอฟเอามากๆ ถึง 4 เซนติเมตร เรียกว่าโดนกัดที่ร้องดังไป3บ้าน8บ้านแน่ๆ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะยึดครองบ้านคุณนะ เพราะพวกมันอยู่ในแถบป่าอเมซอนของบราซิลและเปรูค่ะ นอกจากนี้ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ โดยจะมีสีดำด้านใน ในขณะที่ตัวผู้จะมีสีออกไปทางแดงเข้ม ความพิเศษเฉพาะตัวของมดสายพันธุ์นี้คือ พวกมันไม่มีราชินี ใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมัน มากกว่าจะอยู่เป็นฝูง อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่น คือเวลาที่มันส่งเสียงดังออกมา ในเวลาที่มันโกรธ และหากมีมดตัวอื่นล้ำเข้าไปในอาณาเขตของพวกมันแล้วแล้วก็ เจอกับอาวุธเด็ดอย่าง ขาหน้าทรงพลัง และขากรรไกรล่างคมกริบเข้าไป รับรองว่าศัตรูเจ็บหนักหมอไม่รับเย็บแน่นอน แตนยักษ์สังหาร แค่ชื่อก็รู้สึกถึงความหัวกะโหลกลอยมาแล้วใช่ไหม ถ้าไม่อยากเดสมอเร่ก็อยากเข้าใกล้เชียวล่ะ นอกจากรูปร่างจะใหญ่โตกว่าแตนทั่วไปแล้ว ความอันตรายและพิษร้ายของมันก็โตตามตัว เนื่องจากมีเหล็กในความยาวถึง 0.7 เซนติเมตร ไม่ว่าจะใส่ชุดป้องกันมาดีแค่ไหน ยังไงก็โดนต่อยกันอยู่ดี ทำให้แตนสายพันธุ์นี้เป็นหนึ่งในตัวอันตรายที่ทำให้เสียชีวิตกันได้เลย ส่วนขนาดตัวของมันนั้นถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีความยาวถึง 6 เซนติเมตร และข่าวร้ายก็คือสามารถเจอได้ในแถบเอเชียบ้านเรา ทั้งในจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สำคัญตอนนี้พวกมันบุกไปไกลถึงดินแดนอเมริกาแล้วด้วย โดยในปี 2019 ถึง 2020 พบแตนยักษ์จากเอเชียในหลายพื้นที่ทั่วทวีปอเมริกา ส่งผลให้ผึ้งและแมลงท้องถิ่นถูกโจมตีจนระบบนิเวศเสียหาย ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงถึงกับต้องทดลองและหาวิธีต่างๆ เพื่อกำจัดให้หมดไปโดยเร็วที่สุด ด้วงแมคโคดอนเทียเซอร์วิคอนิส หนึ่งในสายพันธุ์ด้วงอย่างแมคโคดอนเทียเซอร์วิคอนิสว่ากันว่าตัวใหญ่สุดที่เคยพบเจอ และมีการบันทึกไว้ว่ามีขนาดถึง 17.7 เซนติเมตร โดยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้เป็นหลัก เช่น บราซิล โคลอมเบีย เปรู และโบลิเวีย ซึ่งหลายคนเห็นแล้วคงคิดว่ามันสวยดีใช่ไหมล่ะ จึงทำให้ด้วงชนิดนี้เป็นที่นิยมสำหรับนักสะสมแมลง และพบในธรรมชาติได้น้อยเต็มที มากไปกว่านั้นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ด้วงชนิดนี้หายาก เนื่องจากพวกมันมีระยะตัวอ่อนยาวนานมาก อาจจะกินเวลาถึง 10 ปี และในปัจจุบันการตัดไม้ทำลายป่าที่เพิ่มขึ้น ยิ่งเป็นการทำลายแหล่งที่อยู่และสถานที่วางไข่ของหนอนตัวอ่อนด้วย ไม่เพียงแค่นั้น หลังจากพวกมันโผล่ออกมาจากดักแด้แล้ว จะมีช่วงชีวิตในระยะโตเต็มวัยได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนอีกต่างหาก เฮ้อ ช่างน่าสงสารซะจริงๆ จักจั่นจักรพรรดินี แมลงตัวนี้อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่เอง โดยเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดบนโลกมายาวนานราว 295 ล้านปี ลักษณะพิเศษที่ทุกคนรู้จักกันดี คือเสียงอันไพเราะและดังก้องของพวกมัน เกิดจากการหดและขยายตัวของกล้ามเนื้อท้อง ให้เกิดการสั่นสะเทือน และส่งต่อไปยังถุงลมเพื่อขยายเสียง และจะมีเฉพาะตัวผู้เท่านั้นที่ส่งเสียงได้ เพราะมีไว้จีบพวกตัวเมียนั่นแหละ โดยปกติจักจั่นก็ถือว่ามีขนาดใหญ่ เมื่อเทียบกับบรรดาเหล่าแมลงชนิดต่างๆ แต่สำหรับจักจั่นจักรพรรดินีนั้นใหญ่กว่าจักจั่นทั่วไปอีกเท่าตัวเลยค่ะ ซึ่งตัวใหญ่ที่สุดที่ถูกคนเราค้นพบนั้นเป็นเพศเมีย มีความยาวตั้งแต่หัวจนถึงปลายลำตัวประมาณ 7 เซนติเมตร และเมื่อกางปีกออกจะมีความกว้างจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งถึง 20 เซนติเมตร ส่วนหนึ่งที่ทำให้ขนาดตัวยาวได้ถึงขนาดนี้ เพราะพวกมันมีขากรรไกรล่างขนาดมหึมานั่นเองจ้า ว่าแต่ไซส์ใหญ่ปานนี้ ถ้าเผลอเจอตอนกลางคืนจะกรี๊ดกันก่อนไหมเนี่ย ฟาสมาโทเดีย มองผ่านๆอาจจะนึกว่ากิ่งไม้ แต่พอซูมดีๆ นี่มันแมลงนี่นะ ซึ่งการพรางตัวตามธรรมชาติของพวกมันนี้เอง จึงทำให้นักล่าหาตัวได้ยาก แม้จะตัวใหญ่เบิ้มเลยก็ตาม โดยตัวที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยพบมา สามารถวัดได้ถึง 64 เซนติเมตร หรือเท่ากับไม้บรรทัด2อันมาต่อกัน และตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ด้วยนะ อันที่จริงเราสามารถพบฟาสมาโทเดียได้แทบทุกที่บนโลกเลย ยกเว้นก็แต่ทวีปอาร์กติกที่หนาวสุดขั้วเท่านั้นเอง และหากเป็นเขตร้อนอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลีย และอเมริกาใต้ ยิ่งพบเจ้าตัวนี้ได้หลากหลายแบบเลย แต่จะพบได้มากที่สุดบนเกาะบอร์เนียว เนื่องจากพวกมันตัวใหญ่ แต่ปีกเล็ก จึงมีการเคลื่อนไหวด้วยการเดินบนกิ่งไม้หรือพื้นแทน ดังนั้นเวลาเดินก็ระวังหน่อยล่ะ ปลอมตัวเนียนแบบนี้เราอาจจะเผลอเหยียบก็ได้ ตั๊กแตนตำข้าว หลายคนต้องรู้จักพวกมันกันเป็นอย่างดี ด้วยท่าทางที่ชอบยืนขยับตัวขึ้นลง และลำตัวที่เป็นป้องยาว จึงมีชื่อเล่นแบบไทยๆว่าตั๊กแตนยงโย ส่วนขาคู่หน้าได้พัฒนาให้กลายเป็นขาหนีบ ใช้สำหรับจับเหยื่อ เมื่อไม่ได้ใช้งาน มักจะยกขึ้นประกบกัน ไว้ที่ด้านหน้า คล้ายกำลังพนมมือ หรือสวดภาวนา ซึ่งแค่ขนาดทั่วไปก็ทำให้เราเปรี้ยวปาก เอ้ย แอบกลัวได้แล้วนะ ถ้าเจอตัวใหญ่ที่สุดสัก 18-25 เซนติเมตรขึ้นมา และยิ่งเจอกับความสามารถพิเศษ หมุนคอได้ถึง 180 องศาด้วยนะ ต่อให้กล้าแค่ไหนก็ซ่าไม่ออกแน่นอน หากถามว่ามันหมุนคอทำไม คำตอบก็คือเพื่อสแกนภาพแวดล้อมรอบตัว ก่อนจะเข้าโจมตีเหยื่อไงล่ะ จึงนับเป็นลักษณะพิเศษอีกอย่างที่น่าประทับใจและน่าขนลุกไปพร้อมๆกัน และด้วยสีเขียวหรือน้ำตาลที่เข้ากับธรรมชาติทำให้ตั๊กแตนตำข้าวเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเหล่านักสะสมแมลงแบบไม่ต้องสงสัย แต่เป็นไปได้ปล่อยให้พวกมันอยู่ตามธรรมชาติจะดีที่สุดค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ